สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ ถ้าอเมริกาส่งทหารบุกยึด Greenland จะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเดนมาร์กซึ่งเป็นเจ้าของเกาะ Greenland และ Greenland เอง ซึ่งมีรัฐบาลท้องถิ่นของเขาด้วยเนี่ยออกมาประกาศยืนยันว่าการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ ได้แสดงท่าทีว่าพร้อมจะใช้ทหารบุกเข้ามายึดเกาะ Greenland ให้เป็นของตัวเอง เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และ ถือว่าเป็นการรุกราน ละเมิดอธิปไตยละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดน ของ Greenland แน่นอน รัฐบาลเดนมาร์กเองก็ยืนยันว่าไม่ได้นะ เดนมาร์กนั้นเป็น สมาชิกของนาโต อเมริกาเป็นส่วนสำคัญของนาโต และในกติกาของนาโตนั้น ถ้าสมาชิกใดถูกรุกราน โดยเฉพาะทางทหาร สมาชิกที่เหลือ30กว่าประเทศซึ่งรวมถึงอเมริกาด้วยเนี่ยจะต้องมาช่วยรบกับ ศัตรูผู้รุกราน แล้วถ้าเกิดศัตรูผู้รุกรานกลายเป็นอเมริกาซะเอง นาโต้ก็จะล่มสลายหรือไม่ ดังนั้นการเผชิญหน้าที่ Greenland จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทั่วโลกจับตาดูเพราะว่ายิ่งวัน ท่าทีไม่ว่าจะเป็นทรัมป์เองหรือรัฐมนตรีกลาโหม หรือรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นก็แสดงทีท่า ว่าโอ้ ยังไงยังไง เราต้องได้ Greenland จะด้วยวิธีใดก็ตาม เริ่มต้นด้วยว่าแต่ว่าจะเจรจาทางการทูตซะก่อนขอซื้อ Greenland บอกไม่ขาย เดนมาร์กบอกไม่ขายประเทศยุโรป ออกแถลงการร่วมเลยนะครับหลายประเทศอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมนี โปแลนด์บอกว่าไม่ได้ เขาไม่ขายก็คือไม่ขายอเมริกาจะมาใช้วิธีการกดดันบังคับไม่ได้ แล้วจริงๆมิหนำซ้ำ Greenland กับอเมริกาก็มีข้อตกลงกันนะทางด้านความมั่นคง กรณีที่มันเป็นไปอย่างที่ ประธานาธิบดีทรัมป์พูดเสมอว่าโอ้จีนกับรัสเซียมาป้วนเปี้ยนแถวนั้นเนี่ยแถวนั้นมันอาร์กติกเหนือ ซึ่งมันเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐก็ตกลงมีอยู่ก็อเมริกาก็มี ฐานทัพอยู่แถวนั้นด้วย ฉะนั้นด้วยความร่วมมือระหว่างอเมริกากับเดนมาร์กกับเกาะ Greenland นาโต้ต่างๆนานา มันก็มีช่องทางสำหรับความร่วมมือที่จะตอบโจทย์ความกังวลของอเมริกาเรื่องความมั่นคงอยู่แล้วแต่อยู่ดีๆจะไปยึดเข้ามานั้นมันไม่ได้ แต่หลายคนก็สงสัยรู้ว่าทรัมป์เนี่ยมองมากกว่าแค่ความมั่นคงซึ่งอาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้ มองไปที่ทรัพยากรธรรมชาติ แร่หายากแร่มีเยอะบนเกาะแห่งนั้น คล้ายกับเรื่องเวเนซุเอลา เหตุผลทางการที่เข้าไปยึดไปจับผู้นำเขาคือเรื่องของความมั่นคงเรื่องของยาเสพติดเรื่องของก่อการร้ายแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องน้ำมัน พอพูดเอง ว่าจะเข้าไปบริหารประเทศนั้นและจะไปเอาน้ำมันไปขายและมาแบ่งปันกัน ดังนั้นประเด็นสำคัญก็เกิดขึ้นแล้วว่าตอนนี้เราจะทำยังไงถ้า อเมริกาส่งทหารบุกเข้าไปเหมือนกับที่บุกเข้าไปในเวเนซุเอลาเมื่อวันที่3 มกราคมที่ผ่านมา ก็มี คำประกาศเลยนะครับจากรัฐบาล เดนมาร์กบอกว่า ตามกฎหมายเก่า ที่ตราขึ้นเมื่อปี 1952 มีคำสั่งไว้เลย กองทหารเดนมาร์กได้รับคำสั่ง ให้ยิงก่อนถามทีหลัง ถ้าสหรัฐบุก Greenland Shoot first ask questions later นี่เลยครับ เขามีภาพนี้ให้ดูด้วย บอกว่าถ้าเป็นกรณี คล้ายๆกันแบบ ที่ อเมริกาทำกับ เวเนซุเอลาเนี่ย สิ่งที่ กองทัพเดนมาร์ก ได้รับคำสั่ง ก็คือ ให้ ยิงก่อน แล้วค่อยไปตอบ ถามคำถามที่หลังว่ามาทำไม มาเพื่ออะไร มันจึงเป็นประเด็นที่ น่าติดตามมากว่ามันจะเกิดขึ้นไหม ท้ายที่สุดอเมริกาจะยึดจริงไหม ตัวรัฐมนตรีต่างประเทศมาโคโรบิโอเองบอกว่าอ๋อ ยังไม่พูดถึงเรื่องจะใช้กำลังแต่ความจริงได้พูดเอาไว้แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อทั้งโลกลุกขึ้นมา แสดงความไม่พอใจที่ อเมริกา เล่นเกมอย่างนี้ เกมนี้คือเกมอะไรครับเกมนี้คือเกมของการที่ ใช้กำลังอย่างเดียว จะใช้กำลังอย่างเดียวเลย มันไม่เป็นสิ่งที่ตอบคำถามของประชาชนทั่วไปว่า คุณทำนี้ได้เหรอ คนทั้งโลกจะมีคำถาม ว่าเอ๊ะ คุณใช้วิธีการอย่างนี้ มันจะตอบคำถามประชาคมโลกอย่างไร นี่คือข้อความที่ อ้างประโยค กฎหมายของเดนมาร์ก Denmark to shoot first ask questions later if US invades Greenland และยุโรปเองหลายประเทศก็พร้อมจะร่วมมือกันกับ เดนมาร์กและ Greenland ในการต่อต้านการ กระทำใดๆหรือความพยายามใดๆของสหรัฐที่จะใช้กำลัง สถานการณ์เริ่มต้นด้วยคำสั่งที่น่าตกใจ และคาดไม่ถึง ที่บอกนี่แหละครับว่ามันมีกฎหมายเก่าที่สั่งเอาไว้นะ ทหารเดนมาร์กได้รับคำสั่งให้ยิงก่อนถามทีหลังถ้าอเมริกาบุกรุก Greenland คำสั่งที่ดูเหมือนหลุดจากยุคสงครามเย็นนะ แท้จริงแล้วมันมาจากกฎหมายเก่าแก่ ที่ตราขึ้นในปี 1952 และที่น่าประหลาดใจคือกระทรวงกลาโหมเดนมาร์กได้ยืนยันว่า กฎหมายนี้ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ปัจจุบัน แปลว่าความสงสัยระแวง เคลือบแคลงของเดนมาร์กต่อกรณีสหรัฐบุก Greenland นี้มันมีมา ยาวนานแล้วนะ เอกสารนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออธิบายให้เห็นภาพชัดเจนว่าทำไมสถานการณ์ที่ตึงเครียดเช่นนี้จึงเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐและเดนมาร์ก ทั้งสองประเทศต่างก็เป็นพันธมิตรในองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือ NATO North Atlantic Treaty Organization ข้อพิพาทที่เปิดเผยและก้าวร้าว เกี่ยวกับอธิปไตยเช่นนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง ปกติไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้เลย โอกาสจะเกิดต้องเป็นศูนย์เพราะเป็นพันธมิตรกันองค์กรเดียวกัน และ มีกติกาสากล มีกฎบัตรสหประชาชาติและที่สำคัญคือมี ความเป็นศิวิไลซ์โลกทันสมัย ที่เคารพซึ่งกันและกัน ไม่ละเมิดอธิปไตยไม่ละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนและอยู่ร่วมโลกใบนี้ด้วยสันติมีอะไรเจรจากันมีอะไรต่อรองกันแต่ไม่ใช่ส่งทหารเอาปืนไปเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเพื่อจะไปปล้นจะใช้คำว่าปล้นยังได้เลยนะครับถ้าเป็นเช่นนี้ ฉะนั้น เรื่องอย่างนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยระหว่างสหรัฐกับเดนมาร์ก และ Greenland และเป็นอันตรายอย่างยิ่งระหว่างพันธมิตรในสนธิสัญญาเดียวกันเพราะมันจะบ่อนทำลายรากฐานของข้อตกลงป้องกันร่วมกัน และเป้าหมายเดิมทีก็คือสกัดกั้นคอมมิวนิสต์หรือลัทธิคอมมิวนิสต์จากสหภาพโซเวียตหลังสงครามโลกครั้งที่สอง วันนี้ถ้าหากทรัมป์ทำให้นาโต้แตกล่มสลาย ก็จะเปิดทางให้รัสเซีย ซึ่งตอนนี้ทำสงครามยูเครนอยู่ที่จะมองดูนาโต้นี่ ไร้น้ำยา เป้าหมายแรกเริ่มเดิมทีที่อเมริกาเป็น หัวโจกในการจัดตั้งนาโต้เนี่ยมันก็จะเท่ากับพังสลายต่อหน้าต่อตา สาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร หัวใจของความขัดแย้ง คือ Greenland บอก Greenland ไม่ได้มีไว้ขายนะ ความขัดแย้งนี้ปะทุขึ้น จากความต้องการของสหรัฐ และตอบโต้อย่างหนักแน่น จากเดนมาร์ก และจาก Greenland เอง ซึ่ง ถ้าจะสรุปจุดยืนทั้งสองฝ่ายชัดเจนคือ จุดยืนอเมริกา ต้องการเข้าไปควบคุม ภายใต้การนำของทรัมป์ สหรัฐรื้อฟื้นการเจรจา เพื่อขอซื้อ Greenland ตั้งแต่ปี 2019 แต่ว่าเดนมาร์กยืนยันตอบกลับอย่างชัดเจน และเด็ดขาดด้วยว่า ไม่ได้มีไว้ขายนะ เกาะแห่งนี้เป็นเกาะใหญ่ที่สุดของโลกด้วย ฉะนั้น พอพูดถึงถ้าอย่างนั้นอเมริกา ก็โดยภายใต้ทรัมป์เนี่ย ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถใช้กำลังได้นะถ้าหากจำเป็น หรือต้องการให้ได้และอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอม ทางเลือกทางทหารนี่มันมาจาก โฆษกทำเนียบขาว แคโรไลน์เลวิต แคโรไลน์เลวิตบอกว่าการใช้กำลังทางทหารเข้ายึดครองเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้เสมอ always on the table ที่พูดของอเมริกันคือ it's on the table แปลว่าอยู่บนโต๊ะนะมัน เอามาใช้ได้เสมอ ฉะนั้นก็เกิดความรู้สึกตกใจ เดนมาร์กบอกว่าช็อกเลย ต่อท่าทีอเมริกันอย่างนี้ แล้วยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าอธิปไตยของเดนมาร์กหรือของประเทศใดก็ตามแต่เป็นสิ่งที่ละเมิดมิได้ เส้นแดงขีดไว้ตรงนี้ การเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างสองพันธมิตรนี้ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวนะ มันดึงเอาประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย พันธมิตรในยุโรป และนาโต้ก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องทันที ยกระดับ สถานการณ์จากข้อพิพาททวิภาคี มาสู่การทดสอบความเป็นปึกแผ่นของโลกตะวันตกทันที แปลว่าตอนนี้โลกตะวันตกแตก อเมริกาเป็นคนทำให้ นาโต้ EU กับอเมริกาซึ่งเดิมนี่เป็นพันธมิตรเหนียวแน่น และที่ รัสเซียเกรงใจก็เพราะนาโต้ จีนเกรงใจก็เพราะนาโต้ แต่ว่าพอทรัมป์แสดงจุดยืน ที่ไม่เอากับนาโต้ หรือไม่สนใจนาโต้แล้วก็อ้างนะล่าสุดทรัมป์บอกว่าอเมริกายืนข้างนาโต้เสมอแต่ยุโรปต่างหากที่ไม่ยืนข้างนาโต้ซึ่งก็ฟังแล้วแปลกๆเมื่อเป็นเช่นนี้สถานการณ์ณวันนี้จึงเป็นเรื่องที่ ความตึงเครียดยังไม่หายไปไหน จากทวิภาคีกลายเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างมีพันธมิตรมา ทีนี้ย้อนกลับไปคำว่ายิงก่อนถามทีหลังเนี่ย shoot first ask later นี่สำคัญนะครับ เพราะมันมีตั้งแต่ 1952 1952 นี่คือ ตอนนั้นมีกฎ ซึ่ง มันมีความหมาย เพราะว่าถ้าหากบอกว่า 1952 มันก็ 74 75 ปีก่อนแล้วนะ เกิดอะไรขึ้น เป็น rules of engagement กฎหมายนี่เขียนเป็นกฎหมายเลยนะที่เป็นชนวนของความตึงเครียดนี่คือ กฎการปะทะ rules of engagement 1952 สาระสำคัญเนี่ย ที่เราติดตามข่าววันนี้ต้องทำความเข้าใจ 3 ข้อ คือ rules of engagement หรือกฎการใช้กำลังกฎการปะทะเนี่ย เดนมาร์กเขียนไว้ตั้งแต่ 1952 คือ การตอบโต้ทันที ข้อที่ 1 เลยนะ ถ้ามีใครมาโจมตีตอบโต้ทันที กฎหมายฉบับนี้กำหนดให้กองกำลัง ของเดนมาร์กที่ถูกโจมตีต้องทำการต่อสู้ทันทีโดยไม่ต้องรอ หรือขอคำสั่ง อันนี้ชัดเจนมาก shoot first ยิงไปเลย ใครมารุกรานไม่ต้องไปถามขออนุญาตใครละตุ้ม นี่คือเขาประกาศและเขียนเป็นกฎหมายด้วย ต่อสู้ทันทีโดยไม่ต้องรอหรือขอคำสั่ง หมายความว่าทหารในพื้นที่สามารถเปิดฉากยิงเพื่อป้องกันตัวเองได้ทันที ข้อที่ 1 ข้อ 2 ไม่ต้องยืนยันสถานะสงคราม ไม่ต้องยืนยันสถานะสงครามแปลว่าผู้บัญชาการทหารภาคสนามนั้นไม่จำเป็นต้องตรวจสอบหรือรอการยืนยันว่ามีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการแล้วหรือไม่ ก่อนที่จะทำการตอบโต้ ไม่ต้องรอให้ไปถามว่านี่เราประกาศสงครามแล้วยังเนี่ย ถ้ายังไม่ประกาศสงครามเราจะยิงตอบโต้ได้ไหม กฎหมายฉบับนี้สั่งเลย ทหารเดนมาร์กทุกคนจำไว้ถ้าใครรุกรานบุกยิงมายิงโต้ทันทีไม่ต้องสงสัยและ สงสัยค่อยถามทีหลัง สองไม่ต้องถามต่อว่านี่เราอยู่ในภาวะสงครามมีการประกาศสงครามแล้วหรือยังไม่ต้องถามข้อ 3สถานะปัจจุบัน ตรงนี้สำคัญที่สุด ตรงนี้แหละคือหัวใจของ การทำให้เรื่องมันร้อนขึ้นมาฉับพลันทันทีเพราะคำว่า shoot first ask questions later เนี่ย มันต้องทำอเมริกาต้องเฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ ตัวเล็กนิดเดียวนะเดนมาร์กเนี่ยจะมากล้าหาญ ท้าทาย หรือขัดขืนยักษ์ใหญ่อเมริกาหรือ แต่รัฐบาลเดนมาร์กเพิ่งออกเมื่อวาน สถานะปัจจุบันนี้กฎหมายนี้ กระทรวงกลาโหมเดนมาร์กออกมายืนยันอย่างเป็นทางการครับ ว่าคำสั่งนี้ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน 1952 74 ปีก่อนออกกฎหมายนี้มา แน่นอนตอนนั้นมันหลังสงครามโลกใหม่ๆ ประเทศเล็กๆในยุโรปเนี่ยเข็ดจากสงครามโลกครั้งที่สอง และบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนใหญ่ก็เจ็บปวดมาก เสียหายมาก บอกเลย ถ้ามีสัญญาณอะไรมีใครรุกเข้ามายิงตูมๆเข้ามาแล้วก็หนึ่งยิงโต้ทันที ยิงก่อน แล้วค่อยไปถามทีหลังว่าเอ็งขึ้นมาทำไมเอ็ง มาเพื่ออะไร สองไม่ต้องตั้งคำถามว่า รัฐบาลได้ประกาศสภาวะสงครามแล้วหรือยัง ป้องกันตัวเองสำคัญที่สุดแล้วสาม ทุกวันนี้กฎหมายฉบับนี้ยังมีผลบังคับใช้อยู่ ฉะนั้นคำถามต่อมาคือแล้วทำไมสหรัฐจึงต้องการ Greenland มากขนาดนี้ ทำไมพันธมิตรชาติอื่น ในยุโรปจึงเข้ามาเกี่ยวข้อง ภาพที่ใหญ่มากกว่าที่เราคุยกันอยู่คือเหตุผลเบื้องหลังและปฏิกิริยาจากนานาชาติครับ ความสนใจของสหรัฐใน Greenland ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น และจะบอกว่าไร้เหตุผลเลยทีเดียวก็ไม่ใช่แต่มันมีปัจจัยเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญอยู่ข้างหลังสองเรื่อง ในบริบททรัมป์ เนี่ยเคยวิจารณ์พันธมิตรนาโต้ผ่านทาง Truth Social เหตุผลสำคัญที่ทรัมป์ ลุยเป็นพิเศษก็คือตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ของเกาะ Greenland Greenland ตั้งอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ในแถบอาร์กติก มีความสำคัญอย่างยิ่งทรัมป์บอกต่อความมั่นคงสหรัฐโดยเฉพาะการเฝ้าระวังป้องกันภัยคุกคามขั้วโลกเหนือ นี่เป็นเหตุผลทางการ หลักๆของทรัมป์ 2. ทรัพยากร และฐานทัพ เกาะแห่งนี้มีความมั่งคั่งทางแร่ธาตุมาก ที่ยังไม่ได้ขุดออกมาก็เยอะยังไม่ได้ขุดไม่ได้สำรวจออกมาก็เยอะแต่ มีรายงานสำรวจว่ามี แร่ธาตุหลายอย่าง และยังเป็นที่ตั้งของฐานทัพอากาศสหรัฐ ขณะนี้ก็มีฐานทัพสหรัฐอยู่ที่นั่นนะ แทรกสำคัญอยู่ด้วย ตรงนี้ไงคือเหตุผลของ Greenland และเดนมาร์กบอกก็ อเมริกามีฐานทัพอยู่ที่นี่แล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องมายึดเป็นเจ้าของทั้งหมด แต่อเมริกาบอกไม่พอ ไม่พอ ฉันต้องสั่งการได้ทั้งหมดฉันต้องเป็นเจ้าของ ฉะนั้นท่าทีของสหรัฐจึงสร้างความกังวล ไปทั่วยุโรป ทำให้พันธมิตรหลายชาติออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนเดนมาร์กอย่างชัดแจ้ง เช่น สหภาพยุโรป สหภาพยุโรปจัดประเภทให้ Greenland เป็นดินแดนพ้นทะเล ที่อยู่ภายใต้ข้อตกลงการป้องกันร่วมกันของสหภาพยุโรปด้วยนะครับ ฉะนั้น ตัวเกาะ Greenland เนี่ย ในโครง สร้างหรือเครือข่ายของสหภาพยุโรปนั้น ถือว่าเป็นดินแดนพ้นทะเล ที่อยู่ภายใต้ การข้อตกลงป้องกันร่วมกันของสหภาพยุโรป สหภาพยุโรปมีความรับผิดชอบที่ต้องป้องกันเกาะแห่งนี้เพราะมันตั้งอยู่จุดยุทธศาสตร์ คือถ้าอเมริกาอ้างว่านี่สำคัญยุทธศาสตร์ต่ออเมริกายุโรปก็อ้างได้ว่า นี่ก็สำคัญสำหรับยุโรปเช่นกัน จุดยืนเยอรมนีประกาศเลยเยอรมันบอกว่ากำลังประสานงานอย่างใกล้ชิดกับเดนมาร์กและพันธมิตรใน EU เพื่อกำหนดท่าที ต่อไปแต่ว่าเมื่อวานซืนก็มี joint statement มีแถลงการร่วม ของอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีโปแลนด์ ออกมายืนยันจุดยืนว่าอเมริกาควรจะ ไม่มีท่าทีเช่นนี้ เจรจาได้พูดคุยกันได้ร่วมมือกันได้แต่ไม่ควร จะขู่ที่จะใช้กำลังหรือจะใช้กำลังจริงๆสหราชอาณาจักรครับอังกฤษให้คำมั่น ว่าจะสนับสนุนการป้องกันเดนมาร์ก ถ้าถูกคุกคาม อังกฤษนี่สนิทกัน กับสหรัฐใช่ไหมครับแต่พอมาถึงเรื่องนี้อังกฤษก็ต้องแสดงจุดยืน ที่ต้องเรียกว่าประชาคมโลก สามารถจะยอมรับได้ นายกอังกฤษ คีร์สตาร์เมอร์ก็ใกล้ชิดกับทรัมป์มากแต่ถึงกรณีนี้อังกฤษต้องเลือกยืนในจุดที่ควรจะยืนแล้วล่ะ อีกประเทศหนึ่งในยุโรปฝรั่งเศส อดีตนายกรัฐมนตรีโดมินิกเดวิลแปง ออกคำเตือนเลยครับ ว่าถ้าอเมริกาดำเนินการรุกราน เกาะ Greenland อาจจะเปลี่ยนสถานะจากคู่แข่งเป็นศัตรูในสายตาของยุโรปก็ได้นะ อเมริกาที่แต่ไหนแต่ไรเนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรซี้กันอย่างยิ่งเนี่ย ถ้าหากบุกเข้าไปใน Greenland ก็จะเปลี่ยนสถานะจากคู่แข่งเป็นศัตรูในสายตายุโรป ฉะนั้นปฏิกิริยาที่เป็นเอกภาพพอสมควร จากชาติหลักๆในยุโรปเรื่องนี้สะท้อนว่า ยุโรปกำลังมองว่าท่าทีอเมริกาไม่ใช่แค่ คุกคามเดนมาร์กนะ แต่เป็นการท้าทายความมั่นคง หลักอธิปไตยของยุโรปโดยรวมเลยนะ ยุโรปมีสิทธิ์มองนะว่านี่อเมริกาภายใต้ทรัมป์นี่ กำลังคุกคามไม่ใช่เพียงเดนมาร์กไม่ใช่เพียงเกาะ Greenland แต่ทั้งยุโรปด้วย ฉะนั้นมันก็ตึงเครียด แล้วมันมาถึงจุดสำคัญ ที่อาจจะมีผลกระทบวงกว้างขึ้นกว่าที่เราเห็นก็ได้ ฉะนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าความตึงเครียดตอนนี้เรื่อง Greenland เนี่ย มันกลายเป็นสถานการณ์ที่เปราะบางความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงสูงปัจจัยสำคัญคือ มันจะเป็นจุดชนวนที่อันตรายความเสี่ยงที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งแต่เกิดจากการผสมผสานระหว่างการที่สหรัฐประกาศชัดเจนว่า ทางเลือกทางทหารเป็นไปได้เสมอ กับการที่เดนมาร์กมีกฎการปะทะกฎการใช้กำลังปี 2552 ที่ให้อำนาจทหารเปิดฉากยิงได้ทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา อาจจะนำไปสู่การปะทะที่ควบคุมไม่ได้ ตามมาด้วยความน่ากลัวว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นคือการแตกแยกในหมู่พันธมิตรตะวันตก ถ้าความขัดแย้งบานปลาย อาจจะก่อให้เกิดรอยร้าวครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของนาโต้ นาโต้นี่ก็ถือว่าเป็นรากฐานความมั่นคงของโลกตะวันตกเลยนะ ถ้าแตกนี่มันจะเหลืออะไรล่ะ ฉะนั้นท่ามกลางวาทกรรมที่แข็งกร้าวอยู่ขณะนี้ ผมถือว่าพูดจาดุดันอย่างที่ไม่เคยได้ยิน ก็ยังมีความพยายามทางการทูตในการลดความตึงเครียดนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโคโรบิโอบอกกับนักข่าว เช้านี้เองครับบอกผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดคุยเรื่องเดนมาร์กหรือการแทรกแซงทางการทหารนะ ผมมาเพื่อจะรอการเจรจากับรัฐบาลเดนมาร์ก จากนั้นการเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างอเมริกากับเดนมาร์กเรื่อง Greenland ในสัปดาห์หน้า จึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดมากๆ เพราะว่าจะเป็นการเจรจาที่ชี้ขาดเลยนะครับว่าพันธมิตรนาโตสามารถแก้ไขความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ด้วยการทูตด้วยการเจรจาในลักษณะผู้ดีแทนที่จะเป็นนักเลงตีกัน หรือนักเลงหัวไม้เดินเข้าไปในซอยแล้วตะโกนยิงเปรี้ยงยิงปร้างซ้ายและขวา หรือว่าถ้าหากความแตกแยกนี้มันเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นรอยร้าวถาวรไหม เพราะถ้าฟังดูประธานาธิบดีทรัมป์เขียนใน Truth Social ล่าสุดนี่ก็ไม่ค่อยเกรงอกเกรงใจนาโต้เท่าไหร่นัก บอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยนาโต้ต้องพึ่งอเมริกา ถ้าไม่มีอเมริกานาโต้จะเหลืออะไรทำนองนั้น อาจารย์เอดังนั้นเนี่ยมันเป็นวิกฤตจริงๆนะระหว่างอเมริกากับระหว่างยุโรป เกาะ Greenland กลายเป็นจุดชนวนที่ทำให้เกิดความแตกแยกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังสงครามโลกครั้งที่สองของโลกตะวันตกนี่มันเป็นไปได้ไหมครับ อาจารย์เอครับ
สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้าพันธมิตรนาโต้ที่ใกล้ชิดกันที่สุดสองชาติกำลังจะเปิดฉากสู้รบกันเอง เรื่องนี้เริ่มต้นมาจากพาดหัวข่าวที่น่าตกใจมากๆ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมายังไงกันแน่ ยิงก่อนถามทีหลัง นี่ไม่ใช่ประโยคเท่ๆจากในหนังนะครับ แต่มันคือคำสั่งจริงจังเลย เป็นคำสั่งอย่างเป็นทางการที่ทหารเดนมาร์กใน Greenland ต้องปฏิบัติตาม แม้ว่าคนที่บุกเข้ามาจะเป็นพันธมิตรที่สนิทกันอย่างสหรัฐอเมริกาก็ตาม คำถามก็คือ มันเป็นไปได้จริงเหรอ ที่พันธมิตรในนาโต้ด้วยกันเนี่ย จะหันปืนใส่กันเอง แค่เพราะเกาะเกาะเดียวเนี่ยนะ มันฟังดูไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ เรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันบานปลายมาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร เรื่องของเรื่องก็คือ มีคำพูดของนักการเมืองคนหนึ่งครับ ที่ดันไปสะกิดปลุกคำสั่งเก่าแก่สมัยสงครามเย็นให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ชนวนของเรื่องนี้ก็คือการที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จู่ๆก็กลับมาพูดเรื่องอยากจะซื้อ Greenland อีกรอบครับ คือแนวคิดนี้เคยถูกพูดถึงมาแล้วเมื่อปี 2019 และไอการปัดฝุ่นข้อเสนอนี้ขึ้นมาใหม่นี่แหละ คือต้นตอของความตึงเครียดทั้งหมดเลยในตอนนี้ โอ้โห ลองดูความแตกต่างแบบคนละขั้วตรงนี้สิครับ ฝั่งเดนมาร์กนี่ชัดเจนเลย ปักป้ายตัวใหญ่ ๆ ว่าไม่ได้มีไว้ขาย แต่พอหันมาดูฝั่งอเมริกา โห วาทกรรมนี่ดุดันขึ้นเยอะเลย โฆษกของทรัมป์ถึงกับบอกว่าการใช้ทหารเข้ายึดเป็นทางเลือกหนึ่งเสมอ เป็นความแตกต่างที่น่ากังวลจริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงตัวกฎหมายที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดกันดีกว่า นั่นก็คือ ระเบียบการปี 1952 ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหมือนมรดกตกทอดมาจากยุคสงครามเย็นเลย ย้ำอีกทีนะครับ ปี 1952 ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ คือมันเก่ามาก ถูกเขียนขึ้นในยุคที่โลกเราเนี่ยกำลังเดือดปุดๆเลย ด้วยสงครามเย็นความไม่ไว้ใจกันมันเต็มไปหมด ชื่อเต็มๆของมันก็คือคำสั่งว่าด้วยมาตรการป้องกันสำหรับการป้องกันทางทหาร แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือกระทรวงกลาโหมของเดนมาร์กออกมายืนยันเองเลยว่าคำสั่งนี้ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด จนถึงทุกวันนี้ และนี่คือท่อนที่พีคที่สุดครับ กองกำลังที่ถูกโจมตีจะต้องทำการต่อสู้ทันที โดยไม่ต้องรอหรือร้องขอคำสั่งใด ๆ ทั้งสิ้น พูดง่ายๆเลยก็คือ ทหารเดนมาร์กที่นั่นน่ะ มีอำนาจเต็มที่เลยในการยิงโต้ตอบได้ทันที ไม่ต้องรอไฟเขียวจากใครเลย พอสถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดขึ้นมาแบบนี้ แน่นอนว่าชาติพันธมิตรอื่นๆ โดยเฉพาะในฝั่งยุโรปก็ได้นั่งดูอยู่เฉยๆนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละประเทศเขามีปฏิกิริยากันยังไงบ้าง โอ้ปฏิกิริยาจากฝั่งยุโรปนี่ต้องบอกว่าเร็วแล้วก็เป็นเอกฉันท์มากๆเลยครับสหภาพยุโรปนี่ประกาศเลยว่า Greenland อยู่ภายใต้สนธิสัญญาป้องกันร่วมกันทันที ส่วนเยอรมนีก็ทำงานประสานงานใกล้ชิดกับเดนมาร์กเลย ขณะที่ผู้นำอังกฤษก็ออกมาให้คำมั่นว่าจะช่วยปกป้องเดนมาร์กเต็มที่ แต่คำพูดที่แรงที่สุดเนี่ยอาจจะมาจากอดีตนายกของฝรั่งเศสครับ ที่เตือนเลยว่าเรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนสถานะของสหรัฐจากแค่คู่แข่ง ให้กลายเป็นศัตรูไปเลยก็ได้ แต่ว่านะครับ ในขณะที่เรื่องราวกำลังร้อนระอุเนี่ย ในแวดวงการทูตเขาก็พยายามจะลดความร้อนแรงลงมาเหมือนกัน คือทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ มาโกรูบิโอ ก็รีบออกมาสยบข่าวลือเรื่องการบุกรุกเลยนะครับ พร้อมกับจัดตารางประชุมที่เดนมาร์กเพื่อหาทางออกอย่างสันติ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญล่ะ มันเป็นมากกว่าแค่พาดหัวข่าวแปลกๆ หรือเปล่า คำตอบคือใช่ครับ เพราะว่ามันมีนัยสำคัญทางยุทธศาสตร์ และภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้นมากๆเลย คือเบื้องหลังความสนใจของสหรัฐเนี่ย มันคือความจริงที่ว่า Greenland เป็นเหมือนอสังหาริมทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งที่อยู่ใจกลางอาร์กติก ซึ่งตอนนี้มันทวีความสำคัญขึ้นทุกวันๆ ไหนจะทรัพยากรแร่ธาตุที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำแข็งมหาศาล แล้วยังเป็นที่ตั้งของฐานทัพที่สำคัญมากๆอีกด้วย แต่หัวใจจริง ๆ ของเรื่องนี้มันใหญ่กว่านั้นอีกครับ มันคือเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ และบูรณภาพของนาโต้ทั้งระบบเลย ความตึงเครียดครั้งนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องระหว่างสองประเทศนะ แต่มันกำลังสั่นคลอนเสาหลักของพันธมิตรทางทหารที่สำคัญที่สุดของโลกตะวันตกอยู่ สุดท้ายมันเลยเกิดคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ครับว่า ไอ้เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันเป็นแค่พาดหัวข่าวแปลก ๆ ที่เดี๋ยวก็คงจะหายไปตามเวลา หรือว่ามันคือสัญญาณเตือนภัยครั้งแรกของรอยร้าวที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นกับพันธมิตรที่เรารู้จักกันมาอย่างยาวนาน เรื่องนี้ก็คงมีแต่เวลาเท่านั้นละครับ ที่จะให้คำตอบเราได้
ขอบคุณมากครับ นี่คือคำอธิบาย ยิงก่อน ถามทีหลัง ส่วนความตึงเครียดสหรัฐกับยุโรปกับเดนมาร์กกับ Greenland จะไปในรูปไหน พระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ แปลว่าไม่มีใครทำนายวิธีคิดของโดนัลด์ทรัมป์ได้เลย แม้แต่คนรอบๆตัว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม